โอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาว Smurf Racing ทุกคนนะครับผมพบกับผม Smurf Racing คนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อาจจะมาในผิดธีมนิดหน่อยนะครับ ปกติเราก็จะมาแต่แบบธีมมอไซค์ใช่ไหมครั้งนี้เรามารถเก๋งกันบ้างดีกว่านะครับ นี่ครับเรามากับหนุ่มหล่อสองคนนะครับ โสดใช่ไหมเพื่อนตอนนี้ยังโสดอยู่ใช่ไหม
โสดครับโสด
โสดนะแน่แน่ใจนะไอสัตว์
โสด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 
<laughs> โสดโสดนะโอเค วันนี้เรามาด้วยกันก็คือเวลาเปลี่ยนเราก็ต้องมีการพัฒนากันบ้างใช่ไหมเรามาเรามาดูกันเลยดีกว่าให้ภาพมันบรรยาย นี่นะครับ อันนี้ก็คือ หนุ่มหล่อทั้งสามคันที่มาในวันนี้ มี Ativ มี เอ็ม จี มี Civic นะครับเยดโด Civic นี่ต้องรอคลิปสุดท้ายเลย
รถซื้อแกง
โอ้ยเฮียแรงชิบหายรถซีแกมอะหลายคนก็อาจจะคุ้นๆกันนะกับ Ativ คันนี้นะ หลายคนก็จะคุ้นๆกันอยู่ เพราะว่าคันนี้เคยออกไปแล้วหนึ่งครั้งนะ
ใช่นานมาก
ที่นี่แหละ แต่ว่าอยู่ข้างหน้า ตอนนั้นเราก็รีวิวกันนะ แต่ตอนนี้ก็จะมีบางอย่างที่แบบเริ่มเปลี่ยนไปแล้วของแต่งบางชิ้นนะ
ขยับนิดนึง
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราเริ่มต้นจาก Ativ ก่อนดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวเรียงไป เอ่อ ทาง Civic นะครับ Civic เป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไปนะครับ มา เดี๋ยวเริ่มต้นจาก Ativ เลยเซฟแต่คันนี้ Ativ ตอนนั้นที่เรารีวิวไปอันไหนที่เปลี่ยนไปบ้างครับ จากคลิปก่อน อะไรที่เปลี่ยนไป
จริงๆก็เปลี่ยน มีทั้งเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมา
อ่ะไหน อยาก present ชิ้นไหนชิ้นแรกครับ
ถ้า ถ้าที่เปลี่ยนก็ล้อล้อก็จะคนละชุดกับวันนั้นแล้วครับวันนั้นอาจจะจริงๆก็ลายคล้ายกันแหละ
อืม
แต่ว่าอันนี้มันจะเป็น ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ อันนั้นมันจะเป็นตัว
อืม
N
อ่าฮะ
จริงๆมันมันต่างกันนิดเดียว เปิดรูปให้ดูได้ไหมจะได้รู้ว่ามันต่างกันไง
อ๋อได้ มาครับเดี๋ยวนี้ ทีนี้เราจะมาดูนะครับ ระหว่างไอ้ล้อที่เซฟแต่งไปชุดที่แล้วนะ
อืม
กับชุดนี้ต่างกันยังไง
มันคล้ายๆกันถ้าถ้าสังเกตครับ
อืม
อ่า ตรงเนี้ย มันจะ มันจะมีก้านแค่ช่องช่องตัว V อย่างเดียว ถ้าในของเก่านะ
อ่าฮะ
แต่เนี้ยมันจะเป็นก้านยื่นออกมา
อืม
ทุกช่อง แล้วก็ตัวเหลี่ยมอะไรเงี้ย มันจะมนกว่า มันจะไม่คมเท่าตัวเก่า
อ๋อ
ใช่แต่จริงๆอ่ะ ถ้าถ้า ตามหลักแล้วอ่ะมันคือล้อบริษัทเดียวกันโรงงานเดียวกัน
อืม อือฮึ
คือมันคือของเวสปอร์ตญี่ปุ่นอ่ะอืม
อืม
มันต่างกันแค่เนี่ยแหละเหมือนคล้ายๆรถแบบไม่ได้ change นิดหน่อยอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
อันนี้มันเหมือนจะมาใหม่กว่านะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
แล้วมันคือยี่ห้อเดียวกันไหม
เท่าเดียวกัน
แต่ว่ามันเหมือนเป็นอัปเกรดขึ้นมาดีขึ้นแบบทรงทรงใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมนิดนึง
อ่าใช่ อ่าประมาณนั้นคือเอ่อไอตัวคีบอันเนี้ยที่ไปอ่านมาเขาบอกว่ามันจะควักลมเข้าเบรกอ่ะให้มันระบายความร้อนอ่ะ
อ๋อ
มันก็เลยมีคีบออกมาเยอะ
ไอหลักพลศาสตร์อะไรอย่างนั้นอืม
เออประมาณนั้นประมาณนั้นแต่ลึกๆก็ไม่ไม่รู้นะว่าจะได้อย่างอื่นด้วยเปล่า
อืม แต่เอาจริงก็สวยนะ แล้วสีเหมือนเหมือนเดิมไหม
คล้ายๆดีกว่า
คล้ายๆใช่ไหม
เออคล้ายๆกันจริงก็สีเดิมแหละมันแต่ว่างานแต่ละงานมันก็สีมันก็จะมีแบบแตกต่างกันนิดหน่อย
อืม อย่างนี้มันเรียกว่าสีอะไร สีบรอนซ์อ่ะ
อ่าถ้าภาษาของเขาเขาเรียกสี ที เอส
สี ที เอส
อ่ามันจะเป็นสีเขาเรียกสีไข่ไก่อ่ะบอกไม่ถูกอ่ะอืม
อืม โอ้ไข่ไก่ไงวะเนี่ย
ไม่รู้ดิมันไงว่ามันทองทองเงินเงินไงไม่รู้อะถ้ามันสะท้อนแสงมันจะเป็นอีกสีหนึ่งอะเออ
<laughs> อ๋อ เออก็จริง ตอนนี้อยู่ในร่มเนี่ยมันอาจจะออกแบบ
อืม
สีบรอนซ์หน่อย แล้วอย่างน็อตอะ
น็อตอันนี้
น็อตนี่เขาให้มาเลยเหรอ
ไม่
หรือว่าของเดิม
น็อตเปลี่ยนใหม่อันนั้นมันสีดำอันนี้มันน็อตโปรเจกต์มิว
ของมึง อ๋อ อันนี้ก็ซื้อมาใหม่
อืม ซื้อใหม่ใช่
ซื้อยังไงครับ ขายยังไงอันนี้
สั่งมาไม่แพงประมาณสามร้อยสี่ร้อยมั้งอืม
อ๋อ อืมอืมก็ใช้ได้อยู่
อืม
แหมสวยเว้ย เพิ่งไปล้างรถมาเลยป่ะครับเนี่ย
ล้างเองด้วยเนี่ยเพิ่งกลับมาก็มาล้าง <laughs> รีบๆไม่ค่อยเลี่ยมเลย
<laughs> เออแหมเงาวับเลยนะฮะเนี่ยเขาเงากันหมดเลยฮะคุณ เงากันหมดเลยนะ
เฮ้ยผมมาไกล
<laughs> มาไกลว่ะ อ่ะไหนชิ้นต่อไปมีมีอีกไหม
อ่ะ เออเอาช่วงล่างก่อนแล้วกัน
เออแล้วล้อโดนมาเท่าไหร่
ล้ออันเนี้ยได้มือสองมา
อืม
ประมาณเจ็ดถึงแปดพันล้ออย่างเดียวไม่รวมยาง
อ๋อเจ็ดถึงแปดพันเลยนะ
แต่ยางอันนี้ผมก็ชุดใหม่แหละไม่ใช่ชุดเดิมหรอก
อืม
ยางอันนี้ก็ประมาณอีกมาห้าพันรวมแล้วก็ตีไปหมื่นหมื่นห้า
อ๋อหมื่นห้า
อืม
เอาจริงถ้าเราจะเล่นแบบรถแต่งหรือว่าเล่นอะไรแต่งเราก็ควรจะแบบแนะนำเป็นมือสองไหมดีกว่ามือหนึ่งไหมมันจะเจ็บน้อยกว่าอะไรอย่างงี้ปะเกี่ยวปะ
อ่า เอางี้ดีกว่ามันอยู่อยู่ที่กำลังทรัพย์ของแต่ละคนนะ <laughs> อย่างอย่างที่ที่ผมเปลี่ยนเนี่ยถ้าเราเจอมือสองแล้วมันสภาพแบบใหม่ๆอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เราก็ไม่ต้องซื้อมือหนึ่งก็ได้เอามือสองก็ได้แต่ถ้าเฮ้ยคุณไม่ชอบใช้ของต่อใครก็อันนั้นก็เออแล้วแต่บุคคลไป
อืม อืมแล้วแต่กำลังทรัพย์อะนะ
ใช่แต่มือสองก็
บางคนก็จะติดนิสัยแบบเฮ้ยต้องมือหนึ่งเท่านั้นใช่ไหม
เออใช่แล้วก็แบบเนี้ยคือมันแทบจะไม่มีรอยเลยอ่ะมันก็เหมือนเหมือนของใหม่อ่ะอืม
ดูอุ่นใจกว่า อืม แล้วถ้าเบิกใหม่มือหนึ่งเท่าไหร่รู้ไหม
ชุดเนี้ยเบิกใหม่ประมาณน่าจะเกือบหมื่นนะ
เกือบหมื่น
ล้ออย่างเดียวอ่ะอืม
แต่นี้เราได้มาเจ็ดพันใช่ไหม
ประมาณเจ็ดพันใช่
เออก็ถือว่า
มันลงมานิดนึงแต่คือล้อ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้
ล้อเจ้าของเก่าเขาใส่มาแค่ประมาณสามเดือนเองมั้งแล้วผมก็ได้มาต่อบังเอิญได้มาได้มาไม่แพงเท่าไหร่
อืม อืม แล้วไหนมีอะไรแนะนำอีกเกี่ยวกับช่วงล่างเพื่อน
ข้างล่างเหรอ ก็เปลี่ยน
อืม
ตอนนั้นแค่สปริงโหลดใช่ไหมตอนนี้ก็เป็น strut แล้วเอ้ยอยากได้มานาน
เอ๊ะสปริงโหลดกับ strut นี่มันต่างกันยังไง
เอ่อคืองี้ถ้าสปริงโหลดเนี่ยเราจะใช้โช้คแท่งโช้คเนี่ย
อืม อือฮึ
ต้นเนี่ยต้นเดิม
อ
เปลี่ยนแค่สืปริงให้มันเตี้ยลง
ม
แต่ทีเนี้ยพอเราเปลี่ยนแล้วเราเปลี่ยนทั้งสปริงทั้งโช้คเลย
อืม
ซึ่งข้อดีของ strut คือมันสามารถปรับขึ้นลงได้อย่างสมมติ เราดูว่ามันยังไม่เตี้ย เราไปให้ร้านเขาเอาลงอีกได้นะ
อืม อืม
แต่อันนี้ก็รถใช้งานนะผมก็เลยไม่เอาเตี้ยมาก เอาแบบกำลังสวย
กำลังสวยแล้วคนนั่งเป็นไง
อืม
มีแบบบ่นบ้างไหม
มันมัน
ความแข็งความนุ่ม
เคยถามมาผู้ใหญ่ที่บ้านนะเขาก็ไม่ได้บอกว่าแข็งอ่ะ คือมัน
อืม
เราขับเราก็รู้แหละมันตึงตังขึ้นกว่าโช้คเดิม แต่เหมือนเขาก็รับได้อะเขาก็ไม่ได้แบบว่ารำคาญอ่ะ
อืม
เออ
อืม แต่แรกๆก็อาจจะมีแบบนิดนึงนะปรับตัว
นิดนึงนิดนึงใช่ใช่
แต่ปรับตัวได้ก็คงจะชินกันไป
ใช่
นะ ไหนไหนดู fitment โดยรวมซิว่าสวยแค่ไหน เผื่อใครจะสนใจนี่สปริงโหลดยี่ห้ออะไรเซฟ
อันนี้อันนี้ strut แล้วถ้า
อ๋อเออ strut ใช่ใช่
เอ่ออันนี้ของ Emotech
อืม Emotech นะ
แต่ตัวเอ่ออันนี้มันตัวเริ่มต้นอ่ะ มันจะได้แค่สูงต่ำมันยังปรับแข็งอ่อนอะไรไม่ได้
อ๋อ แต่พูดถึงถ้าใครอยากได้แบบปรับได้ยี่ห้อนี้ก็มีขายใช่ไหม
มีก็อันอันนี้หมื่นหมื่นสามเก้า
อืม
ถ้าตัวปรับได้มันหมื่นเจ็ดห้าร้อยมั้ง
อืม
ต่างกันนิดหน่อย แต่คือที่ที่เอารุ่นนี้เพราะว่าก็อย่างที่ว่ารถใช้งานอ่ะ
อืมอืม
คือถ้าอันนั้นมันก็มันก็ดีแต่ว่ามันก็ต้องเหมาะสำหรับคนที่เตี้ยเยอะๆแล้วก็ซิ่งๆเลยอ่ะ
อืมก็ใช่
อ่า แต่นี้คือเราไม่เตี้ยเยอะแล้ว
เราเราเน้นแบบยูทนะ เป็นใช้งาน
ใช่ใช่ street use ใช้งาน
ไม่ใช่จะเอาไปเลสแบบแข่งนะ
อืม
อืมอืมไหนมีมีอะไรอีกเพื่อน มีอีกไหม
ก็มีนี่กันนี่นี่อันนี้ครอบครอบคาร์บอนตอนนั้นจะไม่มี
อ๋อ เออว่า เออพลาดไปได้ไงวะเนี่ย ทีแรกกูก็มอง เอ๊ะชิ้นนี้มึง
แต่นี้มันครอบครอบเฉยๆน่าจะแค่ลายไม่น่าใช่ของแท้หรอกน่าจะแค่ลาย
ครั้งก่อนได้แต่งปะวะ อืมอืม
สวยงามสวยงามอันนี้นิดหน่อย
อันนี้สั่งมาจากไหนครับ
อ่าที่เดิมฮะ Shopee
<laughs> โดนมาเท่าไหร่
อันนี้เหรอคู่หนึ่ง
หลักร้อยนะ
ใช่ประมาณสองสองสามร้อยประมาณนี้ไม่แพงไม่แพง
อืมอืมอืม
สวยงามนี่สวยงาม
ก็นี่นะครับ ใครงบน้อยอยากแต่งก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ ก็สวยเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ Shopee
ก็สั่งสั่งใน Shopee ได้นะครับ
นี่ของแต่งรุ่นไหนครับเนี่ย
ไหนครับ คุณโซนอะไรครับเนี่ย โอ้โห อันนี้ก็ใครหิวอะไรก็สามารถเรียกเพื่อนได้นะครับ ตอนนี้ยังวิ่งอยู่ไหม
ตอนนี้เหรอตอนนี้ไม่ค่อยได้วิ่งครับ มีงานประจำแล้วก็เลยไม่ค่อยวิ่งแต่ว่าติดสติกเกอร์อยู่
อ๋อ
ยังมีสัญญาอยู่ก็เลยไม่ได้ออก
อืม ก็เนี่ยครับ อย่างที่บอกรถคันนี้มันเป็นรถใช้งานนะรถทำมาหากินด้วย
อ่าเนี่ย เนี่ย ผมใส่โช้คแล้วผมก็วิ่งขนของได้อะก็เลยเออ
อืม
โอเคอยู่ได้อยู่
นี่ครับ เวลาเราที่เราจะแต่งอะไรนะ เราก็ต้องดู เกี่ยวกับ เอ่อ ยังไงอะว่าเราใช้ประโยชน์เออ
การใช้งานเออแต่ละคนใช่
ใช้ประโยชน์จากรถคันนี้ยังไง อืมแต่อย่างบางคนแบบเอาไปซิ่งจ๋าเลยเราก็อาจจะแบบ
อืม
ก็เน้นไปเลยนะโหลดต่ำๆไปเลยอืม
อ่าก็อีก step นะอ่าไม่ว่ากันไม่ว่ากันคนเราชอบไม่เหมือนกัน
อืมอันนี้เขาก็จะเน้นใช้งานนะครับแต่ก็อยากหล่อ
อืมก็ก็ถ้าถ้าวันใดวันหนึ่งมันไม่ค่อยมีใครนั่งหลังไม่ค่อยได้ขนของก็อาจจะเอาลงอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่ารู้สึกมันหลังมันสูงไปนิดนึง
อ่า อืม
ขนของนี่ขนอะไร
อ๋อ
ขนของนี่แหละ ของจริงๆเนี่ยแหละ
ไหนครอบเกียร์
ตรงตรงแป้นกันเกียร์ใช่
อ๋อ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่เพื่อนเขาก็
ใช่
ทำเป็นลายเป็นครอบนะ
ใช่เป็นข้อข้อคนมาเฉยๆเหมือนกันเนี่ยสั่งมาจากร้านเดียวกันนี่แหละ
ครอบคาร์บอน Shopee เหมือนกันไหม อ๋อมาเป็นชุดเลยนะ น่าจะไม่แพงตกชิ้นเท่าไหร่
อันเนี้ย น่าจะพอๆกันของสามร้อย ไม่แพง
อืม สวยเลยงานดีเฮ้ยอันนี้อะไรครับเนี่ย
อืม อันนี้อ่ะอันนี้อันนี้ของซิ่งนิดหน่อยของมันต้องมี
ไหนมันคืออะไรครับ
เอ่อมันคือคันเร่งไฟฟ้า
อืม ไหนลอง present ซิทำไมถึงติดคันเร่งไฟฟ้าเพื่อน
ใช่ คือต้องบอกก่อนว่าใครใครใช้รุ่นนี้อยู่อ่ะน่าจะรู้ข้อข้อเสียมัน ถามเสี่ยมดก็ได้เขาเคยใช้อยู่ยาริสอ่ะ
อืม อืม
ใช้อะไร
จริงป่ะเสียมด
ใช้อะไร
ยาริส
ยาริสอ่ะถ้าเดิมๆไม่มีกล่องเร่งฟ้ามันเป็นไง
โหอย่างอื่น
เออมันอืดมากอืดอืดจริงๆ
อืม
เหนื่อยขับทางไกล
ใช้คำว่าเหนื่อยเลยดีกว่าแต่คือที่เขาทำมาอืดอ่ะไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันมันก็ได้ประหยัดแหละคือมันลดเครื่องพันสองอ่ะเขาไม่อยากเอามาซิ่งอะไรกันอยู่แล้ว
อืม อืม
พวกเราอะใช้รถผิดประเภทเอง
อืม เออ
เออแต่ อันนี้คือใส่ก็ผมไม่ได้เอาไปซิ่งอะไรนะแค่
อืม
ให้เราใช้งานชีวิตประจำวันได้มันสบายขึ้นอ่ะ
อืมอืม
เดี๋ยวลองให้ดูดีกว่ามันมีอะไรบ้าง
ไหนดูซิ
คืออันนี้มันเป็นกล่อง มันสามารถลิงก์กับแอปในมือถือได้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแพรก่อนแป๊บนี่มันเป็นของคันนี้ Dyno Box
ไหน อ๋อยี่ห้อนี้เลยนะ Dyno Box
ใช่ยี่ห้อนี้คันหนึ่ง
อ่าก็คือเราสามารถปรับ
อืม
control ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้ใช่ไหม
ใช่ ก็อ่ะมาขอตาร์ทรถเลยกัน
ได้ได้ โอ้ เสียงท่อก็ยังคงไปคิดนะครับใช่ไหม
อ่าท่อเดิมอันนี้ท่อพี่ชายบอก
อ่า พี่ชายสุดที่รักตอนนี้เขาไปไกลแล้วโหดังเลยอ่ะเห็นอ่ะเนอะ
สุดยอด
แหม รวยแล้วอ่ะ
อันนี้อันนี้เดิมๆก่อน
<laughs> อืม
คือ ขอไล่ไล่อันนี้ก่อนอันแรกเนี่ย
เอางี้ดีกว่า
อืม
คันเร่งไฟฟ้าเนี่ยคือจุดประสงค์คือติดเพื่อให้มันตอบสนองคันเร่งได้ดีใช่ไหมเวลาเราเหยียบเข้าไป
อ่า ถูกต้อง เดี๋ยวลองลองดูที่หน้าปัดก็ได้
อืม
เดี๋ยวผมจะเอาเดิมๆก่อนนะ
อืม
อันนี้เดิม
อ่าเรามาดูตรงหน้าปัดกัน
ๆมันจะหน่วงๆนิดนึงอ่ะ อ่าเดี๋ยวลองเหยียบค้างดูก็ได้
อืม
อ่าสักประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมเปิดคันเร่งไฟฟ้าอันนี้ผมเปิดไว้สี่สิบห้านะ
อืม
อันนี้คือเหยียบ
อ๋อ
ใช่เหยียบเท่าเดิมแต่เขาเร่งให้เอง
คือเราเหยียบเท่าเดิมนะแต่ว่าเราปรับให้มันเหมือน
ใช่
sensitive เท้าเราไวขึ้น
ใช่ ใช่
มันก็เลยรอบมันเลยเร่งขึ้นเหมือนที่ได้ยินเมื่อกี้
อ่า ใช่ ใช่
เฮ้ยอยากปรับแอปได้บ้างว่ะ
อืม
ซื้อสิ
เอาละเอาละกิเลสมาอีกแล้วเพื่อน
แต่ แต่อันเนี้ยมันจะมีโหมดหนึ่งอันนี้คือผมใช้อันนี้ซะมากกว่าเพราะอันเมื่อกี้
<laughs> อืม
มันค่อนข้างจะโดดไป
อืม
มันมันแรงเกินอ่ะเออ
อืม
มันใช่หรอมันเปลืองน้ำมัน <laughs> เออก็เลยแบบเอาใช้อันนี้
อ๋อ
เอ ไอ เนี่ย คือต้องบอกก่อนว่าไอไอกล่องตัวเนี้ยมันมีระดับความไวอ่ะได้สองร้อยห้าสิบห้าระดับเออ
อืม อืมสองร้อยห้าสิบห้าเลยเหรอ
ใช่ใช่คือมันค่อนข้างละเอียดอ่ะเออแต่ว่าเราจะมานั่งปรับสองร้อยห้าสิบห้าระดับอยู่ทุกวันมันก็ไม่ใช่ถูกไหม
เออ อืม ใช่
เขามีโหมด เอ ไอ มาให้ก็เพื่อแบบเอ่อวันเนี้ยเราขับรถชิวๆอ่ะเขาก็จะเปิดโหมดธรรมดาไม่ได้สูงมากอาจจะสักโหมดสิบโหมดยี่สิบแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเราซิ่งอ่ะเขาก็จะปรับขึ้นเป็นสูงๆให้อีกอะไรแบบเนี้ยเออคือเหมือนเขาปรับให้เองอ่ะพูดง่ายๆก็โอเค
อืม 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 ก็คือ อัตโนมัติ auto ไปเลยนะ
ใช่ใช่เขาเขาจะเขาจะประมวลผลแล้วว่าเราขับรถแบบเนี้ยเราต้องการโหมดประมาณไหนเออมันก็ช่วยได้จริงนะมันโอเคเลยอ่ะอืมแล้วก็อันเนี้ยอันนี้ลูกเล่นแบบเสริมเพิ่มเติมแล้ว
อืม อ่าไหนไหนไหนดูสิ
อันนี้อันนี้คือโหมดเดินหอบ
อืม อ๋อ เออ
เดี๋ยวเลย
โห ลูกเล่นมันเยอะเนอะ
เออใช้ได้เลยแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยไม่ได้ตั้งเลยไว้
อืม คือไอ้ฟังก์ชันเดินหอบพวกเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะเอาไว้ใช้สำหรับจอดนิ่งๆแล้วเหมือนโชว์นะ
อ่าเนี่ยลองดู เออลองดูข้างหลังดิ
ไหนนี่เรามาฟังเสียงหอบกันนะเพื่อน
ไม่ไม่ไม่
ๆ นี่
เดินหอบรถเราเล่น
มันก็เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆที่เรา
เออลูกเล่นใช่
ให้หายเหงา <laughs>
เออแต่ไม่ค่อยได้ใช้อันเนี้ยคืออยากได้แค่ตรงนั้นก็พอใจแล้ว
เออ อันนี้ถือว่าแถมมา
อ่านี่ถามมาแต่มันก็ปรับเสียงได้อีกนะว่าจังหวะนี้เราไม่ชอบ
อ๋อเหมือนถี่ขึ้นเร็วขึ้น
เขาก็เปลี่ยน step เออ มีหลาย step เยอะเลยอะแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่า
อืม
รถผมเกียร์ออโต้ใช่ไหมมัน
อืม
มันจะไปหอบอยู่มันก็ยืด <laughs> เราไม่มีคลัตช์ไง
แล้วน้ำมันก็นะ
เออมันไม่เหมือนรถกระบะใช่
ช่วงนี้น้ำมันก็แพงด้วยโอ้โห
แล้วก็มันจะมีโหมดกันลื่น
อืม
กันลื่นนี่ขอลองก่อนนะไม่ค่อยได้ลองกันโหมดพวกเนี้ยกันลื่นน่าจะคันเร่งหน่วงขึ้นอ่ะ
อืม
อืมอืมคันเร่งหน่วงขึ้นแล้วก็ eco ก็เหมือนกันคันเร่งหน่วงขึ้น
อืม
อันนี้โหมดปิดควันก็พวกดีเซลแหละที่เขาจูนกันอะควันมันอาจจะเยอะอะไรเงี้ยก็มาปิดได้เวลาเจอด่านอ่าอ้าวชิบหายแล้วผมขอโทษนะผมไม่ได้ชี้ทางให้ตำรวจเลยนะ <laughs> เออแล้วก็
อืม อืม <laughs> เรียบร้อยคลิปนี้ไม่มีตำรวจดูหรอกเซฟ
อ๋อโอเคครับครับครับ
แน่นอน <laughs> สักพักพรุ่งนี้หน้าบ้านเลย
<laughs> แล้วก็ เฮ้ยอันนี้ไม่อันนี้ไม่มีควัน
อ๋อ เออ
แล้วก็อันเนี้ยอันนี้ผมก็ค่อนข้างโอเคเลยคือผมอะส่วนตัวทำงานในห้างเราจอดรถแบบมันรับตาคนเยอะ
อืม อืม
ก็อันเนี้ยดูดิเหยียบแล้วอะ
อ๋อ เหยียบแล้ว เฮ้ย ทำไมมันไม่นี่วะ
มันเหมือนอารมณ์แบบล็อกการขโมยอะ
อ๋อ
เออใช่
ถ้ามีรถขึ้นมาสตาร์ทรถเรา
เขาก็แบบ
เราสามารถล็อกคันเร่งไม่ให้ทำงานได้
เออ อย่างน้อยโจรแม่งก็งงแล้วทำไมแบบรถกูไม่ไปอะไรเงี้ย
เฮ้ย มันเฟี้ยวจังวะ
หรือ หรืออีกอย่างหนึ่งวันไหนเพื่อนยืมไปขับเราไม่อยากให้มันซิ่งนี่เราเปิดไว้สักแบบอ่ะสามสิบ
อืม อืม
ผมจะเหยียบเต็มนะ รอบเครื่องแค่นี้เอง
อ๋อรอบมันจะขึ้นแค่ไม่เกินสามพันสี่พันนะ
เออ ใช่เมื่อกี้คือเหยียบสุดเลยนะ
อืม
เออประมาณเนี้ย
เออก็เฟี้ยวอ่ะ
ใช่
แล้วติดอย่างเงี้ยมันหลุดประกันไหมรถ ถ้าติดไว้เข้าศูนย์อะไรเงี้ยไม่ถอด
ผมว่าน่าจะหลุดแหละ ทุกอย่างอ่ะเรา
อืม
modify ตรงไหนเพิ่มเติมอ่ะ
อืมอืม
มันหลุดหมดแหละแต่ คันนี้ก็มันก็จะหมดประกันอยู่แล้วไงเออก็เลยแบบเฉยๆ
อืม มันก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะอืม
เออไม่มีปัญหาแล้ว อืมแล้วก็อันนี้อีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเหมาะกับพวก
เฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังยังอันสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยเยอะเกิน
เหมาะน่าจะเหมาะกับแบบสายเครื่องเสียงอ่ะที่เขาจอดแล้วแบบ
อืม
เอออาจจะชาร์จแบตอะเร่งเครื่องไว้สักหน่อยเราขี้เกียจเหยียบเอง
อืม
หรือเวลาเราเราจะไปพ่วงแบตให้คันไหนอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
เออมันต้องเร่งเครื่องไว้สักสองพันรอบถูกไหม
ใช่
อันนี้มันก็เร่งในนี้ได้เลยมันก็เหยียบค้างให้เอง
เหมือนมีคนช่วยเหยียบให้เราเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ขณะที่เราไม่อยู่ในรถ
อ่าเนี่ยฟังเนี่ยผมไม่ได้เหยียบเลยเลย
อืม
อืมเขาก็เร่งให้เองเนี่ยสองพันรอบพันห้าสองพันรอบอืม
โอ้โห เท่าที่ดูดูมาโหมดก็มีประมาณห้าหกโหมดเลยนะ
อ่าใช่ใช่แค่โหมดคันเร่งอย่างเดียวก็นั่นแหละใช้งานแค่นั้นแหละอืม
เนอะ สนุกแล้ว <laughs>
ไอโหมดนั้นมันเหมือนเอาไว้เล่นกันขำๆสนุกสนุกมานั่นแหละอืมอย่า
เออ ไหนแล้วราคา
อันนี้เหรออันนี้เหรอไม่ไม่แพงไม่แพง
อืม เท่าไหร่ครับคันเร่งไฟฟ้า
น่าจะพันแปดเก้าสิบมั้ง
โอ้พันแปดเก้าสิบเอง
เออแต่ผมติดเองนะอันนี้
อืมถ้าเราให้ช่างติดให้อาจจะมีค่า
ก็แล้วแต่ร้านร้านไปอ่าใช่เรื่องปกตินี่ดับเครื่องก่อนนะ
บริการเนอะแล้วแต่ร้าน อืมได้ได้เปลืองน้ำมันละ เออว่ะ
ประมาณนี้
แล้วได้มาจากไหนครับคันเร่งไฟฟ้าซื้อจากไหน
สั่งสั่งในเพจเขาแหละเขามีเพจอยู่ไดโนม็อกอะ
อ๋อไดไดโนบ็อก
เออในดูบ็อกคือถ้า
อ๋อ
เขามีประกันเท่าไหร่วะหนึ่งปีมั้งเออถ้าแบบเสียเขาเปลี่ยนเออเปลี่ยนให้ใหม่ใช่
อ๋อก็คือมีประกันด้วยนะ อืม
คือตอนเนี้ยถ้าถ้า สายซิ่งคงรู้กันอยู่แล้วแหละคันเร่งไฟฟ้ามีเยอะหมดอะไม่รู้กี่ยี่ห้ออะ
อืม
ก็อยู่ที่ชอบแล้วกัน มัน
แล้วก็เลือกแบรนด์ดีๆไว้ใจได้นะดูดี
อืมแต่อันนี้ที่ใช่ไม่งั้นคันเร่งมันจะค้างได้อันตราย
ๆอืมอันตรายว่าคันเร่งมันคือส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเลยนะ
ใช่
ถ้ามันค้างนี่เรียบร้อยไม่อยากจะคิด
อืมแต่อันเนี้ย อันนี้ที่เอาเพราะว่าหนึ่งคือมันเหมือนเหมือนเราติด smart gauge อะมันสวยอะอืม
อืมอืมอืมนี่นะครับ smart gauge ก็ติดอยู่ตรงนี้
อ่าดูจากด้านในก็ได้
นี่อ่ะดูจาก ด้านในสิ
เออก็
เหมือน Defi เลย
เออก็สวยดี
<laughs> เหมือนแบบเฮ้ยรถคันนี้มันแต่งแรงปะวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช้งานใช้งานนอกนั้นก็เดิมหมดคันนี้ไม่ไม่ได้ทำอะไรแล้ว
เออ อ๋อมันมีประมาณนี้นะ
แล้วก็มีท่อมีท่อเส้นหนึ่งอ่ะเหมือนเหมือนคราวที่แล้วแหละ
อืม
ที่พี่เนมเขาสปอนเซอร์มาให้เนาะก็อันนี้ก็อ่าขอบคุณอีกครั้งชอบมากผมเนี่ยยังใส่ยังใส่อยู่เหมือนเดิมเลยไม่ได้เอาออกไปไหนเลย
อืม นี่นะครับ
อืม
ลูกค้าพี่เนมนะไปคิด ตอนนี้แกดังแล้วโอ้โหเอารถไปแข่งกี่สนามแล้วก็ไม่รู้นะ
อืมใช่ผมก็ไม่ได้ไปเลยเพราะว่าทำหมดแล้วไงอยากไปหาอีกก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว
อืม อืม เนี่ยรอบหน้าก็ต้องขอพี่เนมครับพี่เดินไทเทเนียมทั้งเส้นให้ผมหน่อย
<laughs> เอ้ย
ใช่ไหมใช่ป่ะเพราะวันนี้เป็นเลทอยู่ใช่ไหม
เลยแต่แต่ส่วนใหญ่อันอันนี้อันนี้เสริมมาแบบความรู้
<laughs> อ่าอ่า
เขาจะไม่ค่อยเดินกันทั้งเส้นอ่ะไทเทเนียมอ่ะคือคนทำก็มีแหละแต่ว่า
อืม
หนึ่งคือราคาด้วย
อืม
เรื่องของความทนทานอ่ะ มันสู้สแตนเลสไม่ได้
อืม
ใช่ มันขาดง่ายอ่ะ
ทำแค่ปลายไม่เท่าไหร่
แสดงว่า
เออ แค่ปลายดีกว่า
ถ้าทำแค่ปลายก็ดีแล้วฮะ
ถ้าจะทำไทเทเนียมนะ แค่ปลายพอแล้ว
อืม
เพราะผมเคยเคยเจอร้านท่อร้านหนึ่งแหละ
อืม
เขาทำไทเทเนียม แล้วแบบคุยกับคนลูกค้าเขาอะ
อืม
เขาบอกมันมันขาดง่าย แต่คือเขาเข้าใจว่าไทเทเนียมมันเป็นแบบนี้ เออเขาก็ไม่ได้อะไร
อืม
คือร้านนะเขาก็ทำดี ไม่ใช่ว่าเขาทำไม่ดีนะ
อืม
เออ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นไทเทเนียมอะมันค่อนข้างจะละเอียดอ่อนอะเรื่องการเชื่อมอะไรพวกเนี้ย
อืม
เออก็แค่นี้แหละพอแล้ว แต่
เนาะ
เพิ่มเติมเพิ่มเติม
อาจจะ อืม
ไปครับพี่เนมปลายไทเทครับ จัดให้เพื่อนผมหน่อย
โอ้ยพอพอแล้วพอแล้วแต่แต่แต่อันนี้ก็ก็คิดว่าอาจจะเปลี่ยนไปอยู่เพราะว่าค่อนข้างเก่าแล้วแล้วผมขับไม่ค่อยระวังด้วยแหละ
<laughs> อืม
พอรถเตี้ยเราไม่ได้ดูอะรอยเลยเต็มหมดเลย
ไปหาพี่เนมรอบนี้กูว่าพี่แกโยนประแจมาใส่หัวพวกเราแน่เลยเฮีย
มึงเอาอีกแล้วเหรออะไรเงี้ย
เอาฟรีอีกแล้วนะพวกมึง <laughs> เพิ่มเติม
เติมครับ แต่งของเพิ่ม
อะไรนะ
รถคันนี้แต่งของเพิ่มแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เลี้ยงแมงวันเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
สัตว์เลี้ยงไงไอ้เซฟมันเลี้ยงอยู่ไง
เออ แม่งบอกเลยว่ารถกูสกปรกขนาดไหน
<laughs> ไม่ได้เลี้ยงแมงวันนะเลี้ยงแบคทีเรียด้วย <laughs> โดยรวมก็ประมาณนี้นะสำหรับ Yaris Ativ มีอะไรเพิ่มเติมไหมเซฟ
ไม่มีแล้วแหละค่อยๆทำไม่รีบ
ไม่มี อืม ถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับเจ้า Yaris Ativ คันนี้มาคันนี้นะครับ มาเรามาดูภาพสวยๆ โดยรวมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูไป